สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็มาพบกับ Chayada Garden Hom อีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเป็นวันหยุดเราก็จะมีเวลาพาเพื่อนๆมาชมน้องๆนะคะ ค่ะวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมก็หลากหลายสายพันธุ์อยู่เหมือนกันนะคะ ในกระบะนี้นะคะ ในพอร์ตนี้ก็จะเป็นยิมโนด่างนะคะ ต้นยังเล็กๆอยู่นะคะ ต้นยังเล็กๆ เห็นไหมคะ แต่ก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ พร้อมที่จะโตนะคะ เราก็เลี้ยงไว้ดูเล่นนะคะ น่ารักดีนะ อันนี้ก็เป็นกลุ่มอโลนะคะ ต้นนี้ก็ตูมมาหลายวันแล้วนะคะ ยูโฟเบีย แต่ก็ยังไม่บานนะคะ อันนี้ก็เป็นกลุ่มฮาวเทียนะคะ ก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจชื่อสายพันธุ์นะคะ ข้างหลังนี้ก็เป็นยิมโนด่างนะคะ ซึ่งมีสีสันเยอะแยะเลยนะคะ แดงเหลืองส้มเขียวนะคะ ก็เลี้ยงลุ้นๆเล่นๆกันไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีสวยๆก็เอามาให้ชมกันได้นะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะมีต้นนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะนี่แมมชูแมนนะคะ ซาลาเปาของเรานะคะ เมื่อวานก็คิดว่าบานไปแล้วนะคะ แต่ก็ก็ก็บานวันนี้นะคะ นี่นะคะ ยิมโนกำลังจะบานทั้งนั้นเลยนะคะ น่ารักนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบถามกันเข้ามาว่า ถามกันเข้ามาเยอะนะคะ ว่าใช้ปุ๋ยอะไรนะคะ ก็คือใช้ปุ๋ยออสโมโคสทั่วไปนะคะ ใช้ปุ๋ยออสโมโคสทั่วไป แต่ก็ไม้ก็งามนั่นอาจจะเป็นเพราะดินแล้วก็สภาพอากาศที่นี่นะคะนะคะตัวนี้ก็เป็นช้างนะคะ ช้างต้นยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะนะคะโลโฟโฟรานะคะ โลโฟโฟราสวยนะคะ ดอกน่ารักมากเลยนะคะ ก็บานแล้ววันนี้เนาะยิมโน สีชมพูนะคะ แล้วก็มีดอกตุมๆอีก อีกหลายดอกนะคะ สองสามดอกนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ